โอเคครับก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ต่อจากคลิปที่แล้วต่อจากคลิปที่แล้ว อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้ โหโล่งมากแบบ ปื๊ดเลยอะ ไปดิ ง้อ อุทยานสามร้อยยอดนะครับ คือสวยอะทุกคนดูบรรยากาศดิ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเล่นก่อน เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีรูปเอา status เฟซบุ๊ก <laughs> เดี๋ยว Facebook พี่ก็ไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเร็วเนี้ย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ บ้านนก ฝนลงเยอะแล้วว่ะ เหมือนเราขี่เข้าหาฝนเลยว่ะ <laughs> วิธีไล่น้ำออกจากชิวนะ เฮ้ยมีวัดด้วย เข้าโค้งแล้วเข้าโค้ง โคตรเมื่อย relax ได้ฮะ สักร้อยหนึ่งเหรอ เอาร้อยเดียวพอ relax หน่อย เมื่อย นี่ดู หมาตัดหน้าไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาตัดหน้าเฉยเลย ห้ามให้อาหารลิงอ้าวมีลิงด้วยเหรอ ไอ้ห่าไม่เอาลิงตัดหน้ากูด้วย กำลัง relax อ่ะเออเหี้ยแล้วหมาแม่งมาแบบ ถ้ามันมาข้ามมาเลยไม่เป็นไรนะเว้ยแต่แม่งมาปึ๊บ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 กูจะแบบกูจะไปดีปะวะกูจะไปดีปะวะ ไอ้ห่า ถ้ามันคุยกับเรารู้เรื่องผมด่ามาแล้วเนี่ย โอ้ยดูดิ เอาถ่ายตรงนี้เหรอ เขาสวยมากทุกคนถ้าเราถ่ายตรงเนี้ยแล้วยิงตรงเนี้ยโอ้ยเยี่ยแม่งโคตรได้อะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปก่อนดีกว่า เออเนาะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขอถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะทุกคน ตาขอถ่ายรูปเฉยๆ โอเคทุกคนก็เดี๋ยว <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนนะ เจอที่ถ่ายรูปสวยๆแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะโหเขาแม่งสวยมากเลยอะ ต้องถ่ายรูปเออ แค่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับกล้องอัดอยู่ปะวะเอออัดอยู่โอเค ลูกชายสุดที่รักนี่ <laughs> เขาเรียกว่าเอ้ย จี เอส เราผ่านไปตั้งแต่เมื่อกี้นี่ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่ ปียี่สิบ คนขับล้อหล่อพุงใหญ่ๆนะทุกคน <laughs> ดูหน้าดูหน้านี่ เอ๊หล่อหล่อจัดเลย นี่ก็ แล้วก็คู่รักนะสายหวานเนาะเออเห็นแล้วก็หมั่นไส้นะเราอยากอยู่กับเขาบ้าง โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอันนี้ไปจริงแล้วโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ